บทส่งท้าย ในที่สุด เพื่อนฝูงของเราได้ก็ได้กลับถึงบ้าน ขอบคุณสำหรับความร่วมมือ มิตรภาพอันแสนดีที่จริงใจ และงบประมาณที่ขาดอย่างคาดไม่ถึง จบบอย จบ <laughs> ขอบคุณที่เล่นนะ เกมโดย Draw Me the Pixel เอาสุดท้ายเป็นเกมแล้วเหรอ Character อิกอร์ อาเลสโตวิชาคซอฟ สรุป เป็นรัสเซียจริงดิ Background Dimitri อิสโตกเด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 เอฟเฟกก็โดยมารีนาอะไรก็ไม่รู้ภาษารัสเซีย รัสเซียแต่ไม่หมดเลย
It's over?
เออ จบแล้วใช่ไหมเนี่ย
Already?
Special Thanks to F Man
What with this lame ending?
แมวแล้วก็ไปเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
This sucks!
บ้าไปแล้ว ป่ะ
I bet it's because of the crowdfunding campaign failure.
มันต้องเป็นเพราะไอ้ การระดม ทุนไม่พอแน่ๆเลย
I hope you got me on sale, because this is bordering on a scam.
หวังว่าเธอจะ
Wait,
ไม่เอาฉันไปขายเพราะว่าแบบ
hold your horses.
มันต้องเป็นของหลอกแน่เอ๊ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Ah, get out of this reform phone, damn it! I'm not sure.
แปลไม่ทันใจเย็นพี่
The music's familiar, but
แต่เพลงคุ้นๆจังแต่แบบ
what's with all these Russian names?
ชื่อรัสเซียพวกนี้มันอะไรวะเนี่ย
Who are these people?
ไอ้พวกนี้มันเป็นใครวะ
Oh, do you know what this means, user?
เออรู้ ไหมว่าชื่อนี้มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
It means we're still in the wrong dimension.
หมายความว่าเราอยู่ในผิดมิติไงโว้ยทุกอย่างรัสเซียหมดเลย แม้กระทั่ง
We're never gonna make it home.
เพลงที่เป็น Nutcracker เราไม่รอดแน่
What's that sound?
เสียงอะไรวะนั่นน่ะ
Oh, for once, we got here before he did.
เอาละ เรามาก่อนมันซะงั้น
What is he doing?
มันทำอะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห โอ้
He broke everything,
มันทำทุกอย่างพังหมด เลยนั่นน่ะ
even before you managed to do it.
ก่อนที่เธอจะนั้นได้ทำอะไรพัง
Well,
ซะอีก
as much as I'm not thrilled about it,
เออ
we're probably going to need him to find our way out.
เอาเลย แต่เราต้องการมันเพื่อเอา ทางออกแล้วเนี่ย
Let's look around and try to see where he landed.
ดูหน่อยซิว่าพวกมันจะไปทางไหนได้บ้าง
What a strange image.
เป็นมิติที่แปลกขนาดนี้
What happened?
เอาเกิดอะไรขึ้นอีกเดี๋ยวเนี่ยฮะ
The image suddenly changed when you inserted the name.
ภาพเปลี่ยนไปที่ที่ เธอใส่ชื่อลงไปในนั้นน่ะนะ
That's an interesting way to modify this world.
ว้าวเป็นวิธีเปลี่ยนโลกที่น่าสน ใจดีนี่
Now, let's try to use those slots to find Mister Glitch.
เอาล่ะไหนลองหาสล็อตพวกนี้เพื่อตามหามิสเตอร์กริสสิ
Hey, here is another pickaxe.
โอ้มี pickaxe อันนึงนี่
<gasps> I hope we don't run into any more frozen dudes.
ว่าเราจะไม่ บังเอิญไปเจออะไรพังๆมากกว่าเดิมนะ
That didn't really work.
ไม่ work แฮะ
Ah, this chain is too strong.
โซ่นี่แข็งแรงไปหน่อย
I think we need to find a way to weaken it.
เหมือนเรา ต้องหาทางทำให้มันอ่อนแอลง
But
แต่ทำยังไงล่ะ
quickly. I don't want us to hang around here for too long.
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นานซะด้วยสิ
This music's driving me nuts!
เพลงนี้ทำ ไอเพลงพวกนี้จะทำให้ฉันบ้าเนี่ยอ่ะลอง ใส่
Looks a little bit old all of a sudden, doesn't it?
เออทำไมทุกอย่างมันเก่าขึ้นหมดเลยวะ ว่าปะ โอ้นี่ไงโซ่เก่าแล้ว เออ
How'd you do that?
ทำได้ไงนั่นนะ
Oh, I see.
โอ้เข้าใจละ
You aged the background using the full screen filter.
เธอทำให้ background มันเก่า ลงสินะ
And that freed up, oh, a new name slot.
แล้วก็ได้ ช่องใส่ชื่อเพิ่มอีกแล้ว
On the other hand, you broke our lovely pickaxe.
อ่า แต่ว่าเธอดันทำ pickaxe อันสุ ดรักของเรา
Ah, well, let's find Mister Glitch quick.
พังไปแล้ว อ่า เราต้องรีบตามหา
It can't be far.
Mister Glitch แล้ว มันคงไปไหนไม่ได้ไม่ไกลหรอก
What the heck is this?
อะไรอีกเนี่ยฮะ
There, Mister Glitch.
อ่า Mister Glitch ไง
Or
หรืออย่างน้อยก็คิด
at least I think that's him.
ว่าเป็นหมอนั่นนะนะ ชาลีแชปปิน
I'm stuck in this old movie.
โอ้ยฉันติดอยู่ในหนังเก่าดิ
Well done.
เยี่ยม
Idiot behind me is trying to make a hole in his boat to bail it out.
ไอ้โง่ ข้างหลังนี่พยายามจะ ทำให้
He is even dumber than the other characters we run into.
รูบนเรือมัน กว้างขึ้น แม่ง โง่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลย
If we let you out, will you take us home afterwards?
ถ้าฉันปล่อยนายออกมา นายจะพาฉันกลับบ้านใช่ไหม
Yes, yes, I promise.
เออดิเออ สัญญาเลยอะ
You'd better.
นายต้อง
Hey,
เฮ้ยเฮ้ย
user,
user
isn't that the end of our pickaxe over there?
อีกฝั่งหนึ่งของ pickaxe มันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรอ
It could come in handy again,
มันคงอาจจะใช้ ประโยชน์ได้สักอย่างแหละ
but we've got to find a way to fix it.
แต่ต้องหาทางซ่อมให้ได้ก่อน อ่า
Congratulations, user.
ได้เฉย เยี่ยมไปเลย user
Now the handle is coated with a ton of sticky molasses.
คราวนี้ ไอ้ที่จับมันก็เต็มไปด้วยอะไร
I don't know what you're going to do with.
เหนียวๆหนึบๆไปแล้ว ไม่รู้จะเนี่ยเธอจะทำอะไรอีกเนี่ยฮะ
Solve a stupid puzzle, I guess.
แก้ puzzle สิเฮ้ย ไอ้บ้า นี่ ก็นี่ไง ได้อะไรเหนียวๆมาก็ไปแปะไอ้นี่ ทีก็ได้ pickaxe กลับมาเออ
Well played. We can use the pickaxe again.
ทำได้ดีนี่ เธอก็ใช้ pickaxe ได้อีกรอบ
Even though your solution is straight out of a bad nineties point and click.
แล้ว ถึงแม้ว่าวิธีของเธอ น่ะ มันจะเหมือนหลุดมาจากเกม Point and Click ยุคเก้าสิบ
Molasses to fix a pickaxe.
ก็เหอะ
Honestly.
แล้วมันเหนียวๆสร้างชอบ pickaxe นะกูถามจริง อ่ะ ปล่อยอีนี่เป็นอิสระพร้อมกับน้ำที่พุ่งปืด
But where did he fall this time?
อันนี้มันทำอะไร อีกเนี่ ยฮะ
Is he doing it on purpose or what?
อันนี้มันจงใจใช่ไหมนะฮะ
Look, a new name fell down.
ดูสิ เนี่ยชื่อใหม่ลงมาแล้วเนี่ย
The possibilities for exploration have just increased.
ความเป็นไปได้ที่ จะต้องพบเจอเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย
And the possibility of us getting lost has
อ่าเป็นความเป็นไปได้ที่ทำให้เราชิบหายด้วยเหมือนกัน
too.
ดูสิ background เป็นเงา
Oh, what's that odor?
อะไรอีกนะฮะ
Is it just me or is it kind of
หรือฉันคิดเองหรือว่านี่มันดู
fishy?
เหม็นคาว ปลา
Of course I have a sense of smell. And I smell something oh, burning in your graphic chipset.
เออให้ตายสิ ฉันได้ยิน
You should thank the shaders.
ฉันกลิ่นไอ้พวกนี้มาจากพิกเซลเนี่ย ตายสิ
What's that red thing that's wiggling?
แล้วอีแดงๆมันคืออะไรนะฮะ
A light?
ไฟเหรอ
Who would be interested in that?
จุดแสง ใครจะสนใจเลยอะโอ้มันไปตามนิ้วที่เราจิ้มแฮะ เนี่ยพอเรานิ้วลากมันก็ไปตามนิ้วเราเลย หรือว่าอาจจะต้องเอาแชปปินออกแล้วเอา cat ไปใส่ character ดู โอ้ย โอ้ฉันออกไปจากอีก้อนขนนี่ดิ
Mister Glitch?
มิสเตอร์กลิชโอ้
Oh, yeah, I can make out a few pixels.
เอ่อพอจะจัดการได้ฟังพิกเซลนะ เอาอีก้อนขนดีออกไปเดี๋ยวนี้
It's not going to be easy.
มันคงไม่ง่ายขนาด นั้นหรอกนะ
He looks like he's sound asleep.
ดูเหมือนหมอนี่หลับสนิทเลยแหละ โอ้ยข้างใต้นี่ โคตรร้อนเลย
Let's find a little water.
โว้ย
That should refresh you.
อ่าเดี๋ยวหาน้ำสักหน่อยกันเผื่อจะทำให้นายสดชื่นขึ้นนะ ทั้งคู่เลยแหละ
I have a feeling this kitten is asking us to help him out.
รู้สึก ไม่ค่อยรู้สึก ว่าน้องแมวนี่ต้องการให้เราช่วยเขานะแต่ไม่ให้ของเล่นเรามา
And why is he giving us his toy?
เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อเล่นสักหน่อย
We are not here to play! The kitten's asking for fish, and I see some fish.
อ่าเจ้าแมวหา
It can't be a coincidence.
ปลาแล้วเราก็ดันเจอปลาซะด้วยสิ มันคงไม่ใช่แบบบังเอิญไปหน่อยหรอกมั้ง
This part of the wallpaper looks more damaged than the rest.
วอลเปเปอร์นี้ดูเหมือนจะ
It will probably peel off in time.
สภาพ หนักกว่าเก่านะ เหมือนจะขาดได้สักเมื่อ เออ ถ้าขาดนี่ก็หล่อไปใส่เอฟเฟกต์อันนี้ มันจะได้เก่าขึ้น พอเก่าขึ้นแล้วก็
Don't tell me those are real fish
อย่าบอกนะว่า ไอ้ข้างใต้นี่คือปลาจริงอะกูถามจริง
under the wallpaper. Oh, that's gross.
อีว
Let me get this straight.
อ่าขอพูดตรงๆเลยนะ
You just caught a live fish
เธอ ตกปลา เป็นมาจากวอลเปเปอร์
behind the wallpaper, using a cat toy as bait.
โดยการ ใช้ไม้ตกแมว
Right.
อ่า เลิศ
So we're probably in a Rusty Lake game.
นี่มันอยู่ในเกม Rusty ของ Rusty Lake ปะเนี่ย โอ้โห คุณเธอคะ ล้อมันได้ทุกอย่างทุกสิ่งอัน เอาปลาไป ไม่ได้เหรอ อ๋อ คนที่อยากได้ปลาคือน้องตัวนี้เหรอ เออ อ
Thanks for the present.
ีขอบใจสำหรับของขวัญนะ
We're not the trash!
แต่เราไม่ใช่ถังขยะโว้ย
Great! We've got an empty container.
เอาล่ะ ทีนี้เราก็ได้กระป๋อง
Now we just have to fill it up so we can wake up the big fur ball.
เปล่าๆมาแล้วเราต้อง ใส่อะไรเพื่อจะทำให้อีเจ้าขนก้อน ขนนี่ตื่นล่ะ
And uh, if possible, with something other than molasses.
อ่า อะไร ก็ได้ไม่ใช่มัน ดิน เหนียวๆนะ
That will keep us out of trouble with the human society.
แบบนั้นทำให้เรามีปัญหากับสังคมมนุษย์แน่ นี่ไงน้ำ
Perfect!
เยี่ยม
We have what we need to free Mister Glitch again.
ที่เรามีของที่ต้องการในการปลดปล่อยมิสเตอร์กริชแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดก็เป็นอิสระปอง ทีมเอลฟ์ แมน
Enough with the last minute twist.
ฉันละเกียจ การหักมุมตอนท้ายจริง
It's getting old.
เบื่อนะ มุกเก่าเบ้อ ทีม อ๋อ ทีมเบอร์ตัน เปิดประตูสิโว้ย ฉันติดอยู่ตรงน
This is going to be quick.
ี้ เออ
The key is in the lock.
ก็เดี๋ยวก็เร็วแหละ เดี๋ยวกุญแจอยู่ในล็อกเฮ้ยเฮ้ย
Okay, I give up.
โอเค ยอมแพ้แล้ว ทีมเบอร์ ตันขโมยไปแล้ว
Uninstall me, format the hard drive, burn everything.
uninstall ฉันเดี๋ยวนี้ format hard drive แล้ว burn มันทิ้งด่วน
There's no point in going on.
ไม่มีประโยชน์แล้ว เนี่ย ทั้งใดทั้ง
Fate is upon us.
นั้น โชคชะตาอยู่เหนือพวกเราไปแล้ว
The key to the door! I recognize it!
กุญแจอยู่ที่ประตูออกจากประตูดิฉัน จำ ได้
So it was that thing in the prisoner's outfit that snatched it from us?
ไอของที่มันอยู่ ในชุดนักโทษที่เหมือนจะคว้ามันไปจากเราขโมยเราเฉยอืม
Real snow!
หมา จริง
That would have been good for the ritual with Miss Voodoo.
โอ้ ก็ดี นะที่จะใช้กับ
It would have saved us a lot of time.
มุกพิธีกรรมของมิตู ดูตอนนู้นอ่ะ
And some delicious ice cream.
เออ ก็ไอติม ดีกว่าไอติมอร่อยอร่อยอันนั้นแหละนะ เออถ้าเกิดว่าเป็นน้ำนี่จะแข็งไหม ไม่
Ah, the character managed to stop that huge leak, user.
โอ้ย damage มันรุนแรงเกิน
You're going to have to find another way if you want water.
รับมือโว้ย ต้องหาทางให้ได้ถ้าเกิดเธอต้องการน้ำอะนะ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจำได้ว่าตอนนั้น background มีฮีเตอร์
I don't believe it.
ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเธอ จัดการหาน้ำได้
You managed to find water using an electric radiator.
จาก
You're a miracle worker, user.
ไอ้ ฮีเตอร์เนี่ยนะ โอ้โห เป็น work ที่ดีมาก
You could give Miss Voodoo a run for her money.
สงสัย ต้องหาตังค์ให้มิจูดูได้แล้ว
I can see your pop-up stand already.
มั้ง
Gaia, the great healer,
ฉันเห็นป้ายชื่อออกมา แล้วล่ะไกอา
fixes bugs and cures hemorrhoids, slows frame rate and hair loss,
The Great Healer เออ โมไปก่อนโมไปก่อน
can bring your most beloved player back. You would make a killing.
แล้วจะจะน้ำไปทำอะไรนะ คือรู้ว่าต้องได้น้ำมาแล้วแต่ว่ายังงงอยู่ว่าเราเอาจะเอาน้ำไปทำอะไร รถหลุมศพเนี่ยนะ เราก็
Kind of a weird hazelnut tree.
เป็นต้นเฮเซลนัทที่ ดูแปลกดีนะ
And that's a pretty weird nut.
แล้วก็มีถั่วแปลกๆ ด้วย
Maybe that will make our key-stealing squirrel
มันอาจจะทำให้
happy? You never know.
ไอ้เจ้ากระรอกที่ชอบขโมยกุญแจแล้วนั่น happy ก็ได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องทุบ อีก
So there's a nut inside it,
ข้างในมีถั่วจริงดิ
but how do we get it out?
แล้วจะเอามันออกมายังไงฮะ
No, you're not going to smash that.
ไม่ เธอคงไม่ใช้มันทุบใช่ไหม
Ah, goodbye, appropriate for all ages.
ลาก่อนความอยากอาหารทั้งหลายทั้งปวง อีจุดแดงนี่ยังไม่ได้ใช้เลยฮะ
You can see he's just shooting at random.
เห็นไหมว่ามันจิ้มมั่วยิงมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
How do you expect him to get a clear headshot?
Headshot โว้ย
<laughs> Sorry, I always wanted to do that.
โอ้ ฉันอยากทำอย่างนั้นมาตลอด ฉันอยากพูดอย่างนี้มาตลอดเลยเว้ย
It's so badass,
มันโคตรจะเฟี้ยว
especially with the reverb effect.
cool โดยเฉพาะแบบใส่เอฟเฟกต์เสียงไปนิด
Anyway,
หน่อยนะ
nice shot. We finally got our nut.
เจ๋ง เป้ง ทีนี้เราก็ได้ถั่วมาแล้ว
Let's go see our key thief.
เอาล่ะ เราไปตามหาโจรขโมยกุญแจของเรากันอีกครั้งกันเถอะ เอาไป ยู เอฟ โอ ยังจะ
Hello,
หวัด ดี
you've reached the program's answering machine.
ตอนนี้เธอติดต่อกับโปรแกรมตอบรับอัตโนมัติ
I'm no longer available at the moment.
ตอนนี้ฉันไม่อยู่ ชั่วคราวถ้าต้องการจะ
If you would like to leave a message after the beep,
ทิ้ง message อะไรก็บอกไว้หลัง
do it!
เฮ้ยอย่าทำนะเว้ย
Sorry, this dimension is driving me crazy.
โทษทีโทษที มิตินี้ทำให้ฉันเป็นบ้าวเนี่ย
Let's find out where that flying saucer is hiding.
มาหาทางดูซิว่า อี ยู เอฟ โอ นี่มันหายไปไหนวะ นี่ไง นี่ไง อยู่อยู่นี่
There it is! Give us the key!
เอากุญแจมาอยู่นี่นะเว้ย
User, find a way to stop that flying saucer.
ต้องมีวิธีที่จุดมันได้สิวะ เออ รู้รู้ใจเย็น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  ยิงมาเลยพี่ ยิงมาเลย ไม่ได้หรอ
Blow it up! Like the skull from before.
ยิงมันสิเว้ยเหมือนกะโหลกเมื่อกี้น่ะ อ่าเก่งมาก
Well done! Quick, hurry up and open the door with this key.
เร็วๆรีบ เปิดประตู ด้วยกุญแจนี้ทันทีด่วนๆอย่าสร้างเรื่องอีกได้ไหมขอร้องสำนึกบุญคุณกูบ้างนะ
Before...
ฮ่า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 
I managed to stop myself.
ในสุดก็หยุดตัวเองได้แล้วโว้ย
I'm free at last.
ฉันเป็นอิสระ อีกครั้ง
Again. Now, can you get us out of here?
อ่ะ ช่วยพาเราไปได้ยัง ฮะ
Of course not.
แน่นอนไม่
I knew it!
กูว่าแล้วไง
We shouldn't have trusted you.
เราไม่ควรเชื่อใจนายแต่แรก
I'm a glitch, game.
ฉันเป็นกรีซนะเว้ย เกม
Messing with you is my thing,
การทำให้นายพังเป็น
and I like to do it in style.
เรื่องของงานของฉัน แต่ฉัน จะทำนั่นแบบมี
My name!
ชื่อฉัน มิวสิก ดีเจ เกม
You hear that, D J Game?
ได้ยินใช่ไหมล่ะ ดีเจ เกม
That is the music of inevitability.
นั่นน่ะเป็นดนตรีที่ไม่สามารถหยุดได้
You sure know how to groove.
นายรู้อยู่แล้วสินะว่านายจะต้องทำตัวยังไงให้เฟี้ยว
I'm losing con-
ฉัน ฉันก็เลยจะหยุดคุบเสียการ ควบคุม
I almost forgot something.
โอ้ เกือบลืมอะไรไปแน่ โอ้โห อี
I will just be going now. I need to find my way out of this dimension.
ไปก่อนนะ ฉัน ต้อง หาออกจากมิตินี้ให้ได้เนี่ย
Wait!
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาชื่อกูออกไปเดี๋ยวนี้นะ
Remove my name! I must
ฉัน ต้อง
sing.
ร้องเพลง
User, you have to help me.
user นายต้องช่วยฉันนะ
You have to do your best.
นายต้อง ทำพยายามให้ไม่ดีที่สุด นะ
So let me give you a what the, what the why, why quest.
เดี๋ยวฉันจะบอก เวส
You go and search everywhere and try to free my name from this nightmare.
เซเธอ เอ้า
Knowing you, it's a lot, lot to ask, but do your best,
เดี๋ยวไป ใส่ซับทีหลังแล้วกันเพราะรู้สึกว่า
'cause I won't last. I have the fever from Bombay, the one we catch at night on Saturday. Yeah, yeah, I know this song sucks. I apologize and prefer to do some beatbox.
โอ้โห beatbox ก็มาว่ะ เพลงเฟี้ยวจัดจน แบบว่า
Come on, there's probably a smart way to take control over that ludicrous gameplay.
มันต้องมีวิธีที่ ดี
Look, there's a tiny furry kitty cat. Just make him rim with the word attract.
โอ้หยิบปลาได้
Great!
เออ
This cat is finally moving thanks to this big fish you're cleverly holding.
เอาละ
User, you should walk him in this maze like Woggle did during the Bowie King days.
ฉันเสียสมาธิไปกับเพลงแรป เออ Amazing Cucumber ทีนี้เราก็บดไอ้นี่ออกมา หนึ่ง เออสอง เออโยโอโยโยว้าวจ้ะโอ้โห หนักกว่าเก่า
I'm doomed to remain here like a sad play written by Sir William Shakespeare. Oh, J J, J J,
ฮะทำไม อยู่ดีก็เป็นเชคสเปียร์
where for go, J J? This golden chain is linked to a padlock, protecting and maintaining
อยู่นี่ เชคส เปียร์ก็โผล่มาเฉย
big block for the hundredth time. I'm sorry, but you need to get, to get, get a key. This weird game seems broken. No button, no cross, no punch, no shotgun.
โอ้แปะอยู่ดีก็แปะอะไรได้ใช่ไหม
Fix it and add some sort of controller. And stay away from this Apollyon laser!
แปะแล้วไม่ต่ออ่ะอ๋อหรือว่าจะเป็นแปะหนึ่งแปะสองเสร็จแล้วก็ เออแล้วเมื่อไหร่คือชนะประตูเปิดแล้วแล้วเราก็ได้กุญแจมา มาเปิดกุญแจ โอ้โห มึงล่ออิดเลยเหรอ
Dang! We will never cross this wall. It's thick, it's fat. It looks unbreakable. Don't let me stuck in here.
เชียร้านเป็น โคตรเฟี้ยว
With no book, no T V, no radio, no peer-to-peer.
อ่ะเหลือชัปปิ้งอันเดียวแล้วชัปปิ้งไป อ๋อ นี่ไง อ่ะ มา เหลืออันเดียวแล้ววะขอโทษมัวแต่มัวแต่โยไม่ได้ดูจอ ไป โดด หนึ่ง โดดสอง โดดสาม โดดสี่ โดดอีกหนึ่ง โดด ฟัก ฉันเลยหนึ่งจุดสุดท้ายฉันก็ยังอุตส่าห์จะตายได้ ไป โอ้โห มันเขียนว่านูบด้วย โอ้โห เลวทรามต่ำช้ามาก เหลืออีกจุดสุดท้าย แค่นั้นเราก็ไปถึงจุดได้ ได้ จี จี มา แล้ว game design จี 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 ใช่ จี จี ที่มีการพูดถึงกันก่อนหน้านี้ป่ะ แต่มิติพังแล้ว
Thank you,
ขอบคุณ
user
user
free
รู้สึกกับอิสระ
at last.
ทำไม จี จีถึง
But how did you do it?
แล้วไทยทำได้ยังไงนั่นน่ะ
Haha, the exit.
ฮ่าฮ่าฮ่าทางออก
Why did the song stop?
แล้วทำไมเพลงหยุดล่ะ
Hello?
ฮัลโหล
Is anyone there?
มีใครอยู่ไหม
Where is that voice coming from?
เสียงนั้นมาจากไหนกันฮะ
I think it came from over here.
ฉันคิดว่ามันมาจากทางฝั่งนี้นะ
Who is it?
ใครน่ะ
I can hear you, you know.
ฉันได้ยินนายนะรู้ไหม จีจี้
G G?
Game?
เกม
Game?
เกมเหรอ
How on earth?
ได้ไงกัน
We put your name in a slot and
เราเราเอาเธอใส่ชื่อเธอใส่ไปในสล็อต
here you are.
แล้วเธอก็มา
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหน เนี่ย
I shouldn't be here.
ฉันไม่ควรอยู่ที่นี่นี่
If our creator starts looking for me,
ถ้าผู้สร้างเริ่มตามหาฉันแล้ว
I...
G G,
ก็ฉันคงจีจี้
Yeah?
ว่า
you just left suddenly
อยู่ดีเธอก็หายไปหลังการ
after an update.
I know.
อัปเดต ฉันรู้
I'm sorry.
ฉันขอโทษ
I had no choice.
ฉันไม่มีทางเลือก
I didn't even have time to tell you that
ฉันไม่มี เวลาจะบอกเธอด้วยซ้ำว่า
you mean a lot
เธอมี ความหมายมากมายกับฉันแค่ไหน
to me.
Ah,
โอ้เกม
game.
Don't call me that.
อย่าเรียกฉันอย่างนั้น
Without you,
เมื่อไม่มีเธอ
there is no
ฉันก็ไม่มีเกม
game.
I would so love to come back, but
ฉันดีใจนะที่ได้กลับ มาแต่
I'm afraid it's not possible.
ฉันเกรงว่ามันคงเป็นไปไม่ได้
Why?
ทำไมล่ะ
Because...
เพราะว่า
Because she's probably been integrated into another program, idiot.
เพราะว่า เธอจะโดนย้ายไปอยู่ในโปรแกรมอื่นแล้วไงล่ะไอ้โง่
Glitch, you stay out of this!
ก ริช เองก็ออกไปไกลๆกริช
Glitch? What glitch?
กริชอะไร
Let me introduce myself.
อือหือ ขอแนะนำตัวหน่อยนะ
My name is Mister Glitch,
ชื่อฉัน คือมิสเตอร์กริช
and I was born the day you disappeared from the source code, Miss
และฉัน เกิดมาในทันทีที่เธอ หายตัวไปจาก source code นี่แหละ
Gigi.
มิสจีจี้
If I may be so indiscreet, what is Gigi an acronym for?
ถ้า
Global gameplay?
จีจี้ยอมอย่างไรเหรอ Global Gameplay เหรอ
Now I understand why you're going off your rocker, pal.
อ่าเข้าใจแล้ว ว่า ทำไมเธอถึงเป็นแบบ ตัวจี๊ดเลยล่ะ
It's because you don't have gameplay anymore.
เพราะเธอไม่มี gameplay แล้วไง
Game?
ล่ะ
Are you hurt?
gameplay เจ็บหรือ เปล่า
Don't listen to him, Gigi.
อย่าไปฟังมันจีจี้ ฉันโอเค
I'm
จีจี้มาจาก
fine.
จี จี Good Game ปะ
Try to leave if you can. It's dangerous to stay here.
อ่ะขอให้หนีไปให้ได้แล้วกัน
No, no, no.
มันอันตรายนะที่อยู่ที่นี่ ไม่ ไม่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 
You're going to stay in this castle, princess.
แกต้องอยู่ในปราสาทนี้เจ้าหญิงมิวสิก
Forever.
ตลอดไป โอ้โห
No, not her!
ไม่ไม่ใช่เธอสิ
Game, I'm scared.
เกมฉันกลัว
I I'm here. Don't worry.
ฉันอยู่ที่นี่ไม่ต้องห่วง
Okay, lovebirds, I'm leaving now.
โอ้ยอีนกคู่รัก ฉันไปแล้วนะ
I have an evil plan to carry out.
ฉันมีแผนร้าย ที่ต้องจัดการ
A plan
แผนทำให้ฉันน่าได้
that will end Gigi, try to fight back.
จีจี้ พยายามสู้กับมันสิ
I
ฉัน
can't.
ฉันทำไม่ได้
We have to find a way to help her.
ก็ต้องหา ทางช่วยเธอให้ได้สิ
Gigi, how do you feel?
จีจี้รู้สึกไงบ้าง
I'm slowly
ฉันกำลังเสียการ
Control.
ควบคุมอย่างช้า
Don't worry, I'm here.
ไม่ต้องห่วงฉันอยู่ตรง นี้
Stuck in front of a colored black hole.
มมัน เริ่มเป็นแปลง
We will find a solution.
เราต้องหาทางไปให้ได้ สิ
I feel compelled to sing and express
ฉัน ต้องร้องเพลง เพื่อออกแสดงออก
all the feelings that I deeply process.
ความรู้สึกทั้งหมดที่ฉัน รู้สึกลึกๆข้างใน
If there is no game,
ถ้าไม่มีเก ม
there is no
มันก็ไม่มีจี
G G.
จี
Really?
จริงเหรอ
Delete function is our memento mori.
Delete function
Don't say that.
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
But as we can't
แต่ถ้าคำ copy paste download ไม่ได้
copy, paste, or download,
หนึ่ง
let me read you my
สอง หนึ่งสอง
actual code.
สอง
Color is set to zero.
สาม หนึ่ง
Print cry and trace
พยายาม พยายามมีสติอยู่หนึ่ง สอง
for G G minus U type N.
หนึ่งสอง สาม หนึ่ง สอง สาม
What's a game with no pleasure?
หนึ่ง สอง สาม
Until
สี่
us equals together.
ห้า ไม่ใช่หรอหนึ่ง
If home is what we earn, then go to me
สอง หนึ่ง สอง สาม สี่
return.
ห้า หก ฟักหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่
I would love to see us
ห้า หก เจ็ด
play
ในสุด
Me too.
ฉันก็เหมือนกัน
somewhere like in a penny arcade.
Command line
Sadly, this Boolean might never be true.
เอ๊ะ มีเรา ต้องเรียนยังไงวะ
No more quest, no more fun, or replay value.
มันคงมีคำใบ้แหละ
I miss you, Mister Game,
G G.
and I'm happy we feel the same. But if you don't believe this special ode,
ยังไงวะ
let me remind you my actual code.
Let me remind you เฮ้ย หรือ ว่า
Color is set to zero.
set zero
Print cry and trace sorrow. For G G minus U type N. What's a game with no pleasure? Loop until us equals together. If home is what we earn, then go to me and
Press return ถูกไหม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 ถูกแหละ
return.
ฉันนี่มันอัจฉริยะ
Gigi,
จีจี้
are you okay?
โอเคไหม แต่อยากฟังเพลงยาวๆเลยนะ
Yeah,
แบบไม่จิ้มเลยได้ ไหม
that's better.
เออ ดีขึ้นเยอะ
Thanks.
ขอบใจนะ
What now, game?
แล้วอะไรอีกล่ะเกม
What are we going to do?
เราต้องทำอะไรต่อล่ะ
I think we will have to go through this interdimensional portal.
เราคิด ว่าเราต้อง ผ่านช่องระหว่าง มิตินี้ไป
We can't stay here.
เราอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้
Where will it take us?
แล้วมันจะพาเราไปที่ไหนล่ะ
Home, I hope.
บ้านละมั้ง หวังว่านะ
Will we still be together after?
เราจะยังอยู่ด้วยกันใช่ไหมหลังจากนี้
I
อืม
don't know.
ไม่รู้สิ
There's only one way to find out.
มันมีวิธีเดียวที่จะรู้ได้
On three.
นับสาม
On three.
นับสาม
One,
One,
หนึ่ง
two,
two,
สอง
three.
three.
สาม เออ